หนึ่งทีนี่เข่านะ เข่ามันแบะออกนะครับสะบ้ามันจะติดนะเราจะขยับขาคนไข้ขึ้นมา มาไม่ต้องเก่งนะ อย่างนี้นะครับ ผ่อนขานิดนึง จับให้เป็นมือนะครับ จับที่ตัวสะบ้าอย่างนี้ลองลองขยับดู ขยับ อย่างนี้เนี่ยตัวผิดเนี่ยในตัวสะบ้าผิวมัน เราจะขยับไปขยับมา ขยับไปแล้วก็ขยับมาอย่างเงี้ย ให้มันคลายตัวนะครับ พอขยับไปแล้วมันจะมีติดติด นะขยับไปขยับมาแล้วมันจะติดติดพอติดเราก็กดตรงผิวข้อตัวเนี้ยข้างในนะกดลงไปก่อนนะก็ใช้เกรดสี่ในการมูฟ นะ สิบครั้งนะครับปล่อย กดลงด้านข้างอะไรด้านข้างก็มูฟเหมือนกัน นะด้านในด้าน เฉียงด้านใน ก็มูฟเหมือนกัน นะการขยับเกรดสี่ดูให้ดีไม่มีการเคลื่อนไหว ที่ผิวข้อนะลองขยับไปขยับมาเนี่ยขยับได้ละ นะ นะนี่เป็นการขยับตัว ตัวสะบ้านะลองไปฝึกดูนะนี่สำหรับคนมีปัญหาเข่าติดแล้วก็พวกปวดเข่าเข่าเสื่อมเนี่ยใช้ได้ดีคนไข้ต้องดีขึ้นเลยนะ อันนี้ทำได้ทุกคน โอเค